ประมาณนี้ก็เนี่ยเท่าเท่าคอผมเลยเนี่ยเห็นไหม วันนี้เรายังอยู่กับเครื่องมือช่าง pumpkin นะครับภารกิจวันนี้ของเราก็คือซ่อมแซมบ้านให้คุณลุงซึ่งสูญเสียคุณป้าไปจากเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งนี้ครับสิ่งที่เราช่วยคุณลุงได้ก็คืองานช่างที่พวกเราถนัดนะครับในบ้านคุณลุงเนี่ยความเสียหายค่อนข้างหนักเลยนะครับเราประชุมกันแล้วนะครับว่าเราจะช่วยทำห้องนอนให้คุณลุงใหม่นะครับซึ่งห้องเดิมเนี่ยก็เสียหายจากน้ำท่วมไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเราจะเริ่มงานจากการรื้อถอนของเก่าออกก่อนนะครับผมซึ่งก็ยากพอสมควรนะครับ เพราะว่าพื้นที่เนี่ยก็ไม่ค่อยเอื้ออำนวยเท่าไหร่แล้วก็มีฝนตกตลอดทั้งวันด้วยหลังจากที่เรารื้อถอนของเก่าออกแล้วเราก็เริ่มที่จะกั้นห้องใหม่ให้คุณลุงนะครับซึ่งพวกเราก็ต้องเร่งมือสุดๆเพราะว่าเวลาเรามีน้อยนะครับแล้วหน้างานค่อนข้างหลากหลายนะครับต้องใช้เครื่องมือเยอะมากแต่ว่าโชคดีนะครับที่เรามีเครื่องมือช่าง pumpkin ที่ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่างนะครับผมอยากจะใช้อะไรก็หยิบจับได้เลยทำให้งานเดินไปค่อนข้างที่จะเร็วมากๆนะครับ
โอเคผมก็ตอนนี้ได้ประมาณนี้ฝั่งเดียว ผนังด้านในยังไม่ได้นะ หมดวันไปแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เขามาต่อกันจากนั้น เหนื่อย โอเคผมก็ เออเรียบร้อยทั้งฝนทั้งอะไรด้วยเต็มไปหมดเลยเก็บของ โอเคนะครับผม ก็เดี๋ยวมีทีม พรุ่งนี้ผมไม่มาแล้ว แต่มีทีมมาสานต่อนะครับผนังภายในนะ ก็โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ ก็ดีใจนะที่ได้ มาทำอะไรแบบนี้นะครับถึงจะเหนื่อยแต่ว่าก็ ก็รู้สึกดีนะครับผมกับนี่อินฟูหลายๆคนก็มากันนะครับผม รวมทั้ง เครื่องมือช่างpumpkinด้วยนะครับผมทุกคนมี จิตอาสานะเนี่ย ออกออกทุนทรัพย์เองนะในการเดินทางมาด้วยนะครับ นี่ กำลังเตรียมตัวกลับบ้านครับผม
ก็ดีใจมากๆนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการได้ช่วยเหลือคุณลุงในครั้งนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณเครื่องมือช่างpumpkinมูลนิธิกระจกเงาก็อินฟูจิตอาสาทุกคนเลยนะครับที่มาช่วยกันในครั้งนี้นะครับถ้ามีโอกาสนะครับเราก็จะทำกิจกรรมดีๆแบบนี้ต่อไปครับผมสวัสดีครับ